อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังบอกว่าทางกรมการขนส่งทางบกเปิดให้บริการใบอนุญาตขับรถนะคะขับรถแบบวิถีใหม่ใบขับขี่รถรูปแบบใหม่เริ่ม 8 มิถุนายนนี้นะคะวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะไม่ได้ต้องไปคุยรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะกับทางรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะรองอธิบดีจันจิราบุรุษพัฒน์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปิยนุช
ท่านรองอธิบดีคะจันทิราค่ะต้องรบกวนตั้งแต่เช้าเลยเห็นบอกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
New Normal ยังไงคะ
อ๋อ New Normal ก็จริงๆก็คือหลักการของมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอันนี้เป็นหลักค่ะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราต้องมาจัดการในเรื่องสถานที่ในการที่จะต้อนรับประชาชนที่จะเข้ามารับบริการเนี่ยให้เป็นไปตามมาตรการค่ะอันนั้นคือหลัก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ นะคะเพราะนั้นก็คือจะเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ค่ะก็โดยเริ่มจากวันที่ 8 มิถุนายนเนี่ยที่เราจะเปิดให้บริการนี้
ค่ะ
8 มิถุนาถึงก่อนวันที่ 22 มิถุนายนเนี่ยเราจะขอเคลียร์บรรดาประชาชนที่ได้จองคิวผ่านระบบ
ค่ะ
DLT Smart Queue ของเรามาก่อนและยังมี
ค่ะ
การจองคิวค้างอยู่ในระบบซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ 50,000 กว่ารายแล้วนะคะ
โอ้โห 50,000 กว่ารายเลยค่ะท่านรอง
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โหค่ะ
คือเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็คาดว่าเราจะน่าจะเปิดได้เราก็เลยเปิด คิวให้จอง booking ทาง
ค่ะให้จองคิว
Smart Queue แล้วก็
ค่ะ
คิดว่าเราจะเตรียมการทีนี้พอไปรับนโยบายแล้วตอนนั้นสถานการณ์
อืมยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะคะแต่คิวพวกนี้เราก็ยังเก็บไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ
โดยตั้งแต่วันนี้เวลาตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปเนี่ย
ค่ะ
ตัวระบบคิวนี้จะเปิดขึ้นเพื่อให้ทั้ง 50,000 กว่าคิวนี้ทำการรีคิวใหม่กับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 8 โดยระบบจะแจ้งกลับไปยังผู้ที่
อืม ลงทะเบียนไว้
ได้จองคิวไว้
ค่ะ
ว่าให้ลงใหม่ว่า8ถึงตั้งแต่ 8 เป็นต้นไปเนี่ยสะดวกที่จะมาติดต่อกับเราวันไหนเพราะว่าที่เป็น
ค่ะ อืม
New Normal ก็คือจำนวนผู้คนที่เราจะรับได้ในแต่ละวันหรือในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันต้องเป็นไปตามมาตรการระยะห่างทางสังคมอันนี้ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าจำนวนที่จะรับได้ก็คงจะไม่เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
อืมอันนี้คือทั้งประเทศทั่วประเทศใช่ไหมคะ 50,000 คนค่ะ
ประมาณ ทั่วประเทศค่ะทั่วประเทศค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือวันนี้เฉพาะแค่คนที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วล่วงหน้าก่อนหน้านี้50,000 คนนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะคือเรียนว่าเริ่มจาก 50,000 กว่าคนนี้เท่านั้น
ค่ะ
โดยวันที่ 8 ถึงวันที่ก่อนวันที่ 22 เนี่ยเรายังจะเปิดบริการเฉพาะ
ค่ะ
กระบวนงานที่ไม่มีการอบรมนะคะ
ค่ะ
คือยกตัวอย่างมาทำอินเตอร์มาต่อใบอนุญาต ชั่วคราวเป็นบุคคล1 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือที่ต้องการมาติดต่อต่างๆว่าใบขับขี่หายหรืออะไรต่างๆหรือคนที่ได้เข้ารับการอบรมแต่ผ่าน
ค่ะ อา ค่ะ
ระบบ e-learning ของเราซึ่งเรามีระบบการอบรมผ่านทางเว็บไซต์มาแล้วนะคะอันนี้ก็เปิดซึ่งในระบบการอบรม
ค่ะ
e-learning เนี่ยก็จะเปิดตลอดไปความหมายก็คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะมาต่อใบอนุญาตจาก1 ปีเป็น5 ปีเนี่ยเราจะต้องเข้ารับการอบรม1 ชั่วโมง
ค่ะ
ต้องมานั่งอบรมที่ขนส่งแต่ตั้งแต่ที่เราเปิด
ค่ะ
e-learning เนี่ยก็คือจริงๆเราเตรียมการ
ค่ะ
e-learning ไว้แต่พอดีว่ายังไม่เปิดพอโควิดเข้ามาเราก็เลยในช่วงเดือนที่แล้วเราก็เลยเปิดระบบ e-learning เพื่อให้ผู้คนสามารถที่จะอบรมผ่านระบบเข้ามาแล้วก็มันจะมีผลการอบรมแจ้งมาอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องมานั่งอบรมที่ขนส่งอีกต่อไป
อืม ได้ใช้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ใช้ผลการอบรมแล้วก็มาทำใบขับขี่ออกไปเลย
อ๋อค่ะ
ซึ่ง 50,000 กว่ารายเนี้ยก็มีคนเข้ารับการอบรมมา จำนวนก็เกือบ 200,000 นะคะแต่ว่าหมายความว่าทั้ง
โอ้โฮ
200,000 คนนี้ยังไม่ได้บุ๊กคิวเข้ามาแต่เขา
ค่ะ
ก็อบรมไว้ก่อนเก็บผลการอบรมไว้ก่อนค่ะ
มีผลคะแนนอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้จอง
ใช่
อื
ใช่ค่ะค่ะก็ขอเคลียร์คิวที่ยังคงค้างไว้อยู่เรียนว่าสำนักงานไหนที่คิวล้นหรือเราเปิดให้รีคิวเนี่ย
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะดำเนินการเฉพาะคิวที่จองในเต็มจำนวนในแต่ละวันที่เรารองรับได้
ค่ะ
แต่สำนักงานไหนที่ไม่มี booking คิวเลยหรือว่าอย่างยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ได้ทำการ conference ไปกับเจ้าหน้าที่ทั่วประเทศบางสาขาที่อยู่ห่างไกลอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็บอกว่าโดยการใช้ระบบพวกนี้ชาวบ้านแถวนั้นก็อาจจะยังไม่ค่อยถนัดก็บอกว่าเอ๊ะของผมไม่มีคิวเลยจะทำยังไงก็บอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สามารถเปิดรับบริการได้ตามปกติอันนี้ในกรณีที่
คือไปติดต่อได้เลยที่กรมการขนส่งทางบกในพื้นที่
ค่ะที่แต่ว่าก็ต้องเช็คนิดหนึ่งถ้าเขามีคิวอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็อาจจะอำนวยความสะดวกด้วยการว่าวันนี้เต็มแล้วจริงๆเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะช่วยบุ๊กคิวสำหรับวันที่สะดวกในวันหลังมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่สามารถเข้าไปทำเองได้ใช่ไหมคะท่านรองอธิบดี
ค่ะแต่ ใช่
แต่ถ้าหากว่าคนที่สะดวกก็เข้าไปเช็ก
ที่ยังไม่ ค่ะ
booking ของตัวเองได้เลย
ใช่ค่ะเขาจะแจ้งกลับไปคือทางเจ้าหน้าที่ระบบแจ้งว่าจะมีสัก 80% ที่เราสามารถแจ้งเตือนกลับไปได้ว่าให้รีคิวใหม่
อืม ค่ะ
โทษค่ะแต่ว่า 20% เนี้ยก็คือถ้าไม่มีการแจ้งกลับไปหรืออะไรเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อทางกรมเข้ามาเพื่อที่จะถือสิทธิ์ในการที่เราเคย
ค่ะ
booking คิวไว้เดิมนะคะแล้วก็เราไม่ได้รับการแจ้งกลับแต่เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดำเนินการก่อนในช่วงวันที่
ค่ะ
8 ถึงก่อนวันที่ 22 แต่ที่เรียนว่าทำไมถึงก่อนที่ 22 เนี่ย
ค่ะ
เราจะเรียนว่าเฉพาะ ในดำเนินการกระบวนการอื่นๆที่ยังไม่รับทำใบ
อืม
ขับขี่ใหม่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมีใบขับขี่นะคะนี่จะเป็นกระบวนการที่ยังคงค้างอยู่ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นไปเรียนกับโรงเรียนมาแล้วได้รับผลมาแล้วแต่ยังไม่ได้มาออกใบขับขี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีหลายกระบวนงานค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แต่ตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเปิดดำเนินการทำใบขับขี่ใหม่แต่ว่า 22 ถึง 30 มิถุนายนเนี้ยจะเป็นผู้ที่ได้ทำการจองคิวไว้เดิมเดิมเลยนะคะก่อนที่จะปิดโควิดสำหรับที่จะขอเข้ามาทำใบขับขี่ใหม่ขอเคลียร์สัก1สัปดาห์ก่อนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พอตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปทุกอย่างก็จะ เข้าสู่กระบวนการปกติคือทำใหม่ต่อได้ทุกอย่างแต่ความเป็น
ปกติ ค่ะ ค่ะ
New Normal ก็คือเราจะ ใช้ ระบบคิวใน
อืม
DLT Smart Queue เป็นหลักก่อนนะคะแต่ถ้าเต็มเราก็จะต้องขออนุญาตว่าดำเนินการได้เท่านี้จริงๆในสำนักงานพื้นที่ที่มีประชาชนจำนวนมากแล้วก็คิวล้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยต่อไปก็คือต้องมีการจองคิวผ่านทาง social ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ก่อนใช่ไหมคะก่อนที่จะเดินเข้าไปที่
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
กรมการขนส่งทางบก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีทางเว็บไซต์ด้วยนะคะซึ่งถ้าใน
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเปิดปกติต่อไปเนี่ยในทางโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามก็หรือว่า
อืม
walk in เข้ามาแล้วไม่ได้ทราบเรื่องนี้อะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยดูแลนะคะในการที่จะลงคิวไว้ในวันที่สะดวกค่ะ
ค่ะ ก็ อืม ก็คือมันอาจจะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่เข้าไปแล้วเราจะรอนานเท่าไรก็ได้คือเขาก็จะพยายามที่จะแบบทำให้ได้ภายในเสร็จ่
ใช ค่ะ
แต่ตอนนี้อาจจะแบบไปปุ๊บต้องไปจองก่อนแล้วก็อาจจะต้องมาอีกวันหน้าถึงจะได้มาทำ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือโดยการ ถือความสำคัญของมาตรการระยะห่างทางสังคมเป็นหลักยกตัวอย่างเช่นห้องอบรมหรือ
อืม เข้าใจ ค่ะ ค่ะ
ห้องนั่งรอในการให้รอรับบริการเนี่ยในจำนวนที่นั่งเนี่ยเราไม่สามารถจะให้เข้าไปแออัดกันได้เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะเอ๊ะแล้วอย่างกรณีของเว็บไซต์ที่จะเข้าไปเพื่อจะเข้าไป rebooking เนี่ยค่ะ คือตอนนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยไหมคะท่านรองอธิบดีคะ
ค่ะ เรียนว่า
หรือว่าต้องผ่านแอปหรือว่าทางเว็บไซต์หรือว่ายังไงคะ
ใน ถ้าแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเปิดพอเปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยสำหร
วันนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ั บผู้ที่มีชื่อในคิวเดิมเนี่ย
ค่ะ
เวลาเข้าระบบจองไปเนี่ยจะเห็นวันที่ที่เปิดให้ตั้งแต่
ค่ะ
8 ถึง 30 มิถุนาแต่ผู้ที่ใหม่ๆเลยยังไม่เคยเข้ากับคิวนี้กับเราเนี่ยเข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ระบบจะจำกัดวันที่ 8 ถึง 30 ไม่ให้เห็นไม่ให้สามารถจองได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจค่ะค่ะ
ค่ะ
เข้าได้ทางแอปพลิเคชันแล้วทางเว็บไซต์เข้าได้ด้วย
เว็บไซต์ก็จะเป็นเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
/gecc.dlt.go.th ค่ะเป็นเว็บไซต์ของ
อืมนี่ กำลังพยายามเข้าไปมันเข้าไปแล้วมันไม่ปรากฏมันไม่มีอะไรเลยเหมือนกับมัน
การบริการ
error ค่ะหรือมันต้องรอ
แอปจะเปิด แอ
ค่ะ
ปจะเปิด 9 โมงค่ะ
อ๋อ 9โมงอานั่นน่ะนี่เข้าไปเร็วเกินไปใช่ไหมคะรองอธิบดี
จะเปิด 9 โมงค่ะเพราะว่าได้ค่ะสัก 2แล้วนะคะจะเริ่มเปิดระบบจะเปิด 9 โมงวันนี้ค่ะ
อ๋อ 9 โมงอ๋ ค่ะ อ๋อโอเคพอฟังแล้วแบบเราจะลองเข้าไปดูว่าเป็นยังไงปรากฏว่ายังไม่ถึงเวลาโอเค
9 โมงค่ะ
ค่ะ ต้องรอ9โมงก่อนนะคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการที่จะขอใบอนุญาตนะคะในเรื่องของการขับขี่รถยนต์ค่ะแล้วอย่างนี้จะก็คือว่าทุกอย่างมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกถ้าหากว่าคนที่ใช้พวกแอปพลิเคชันหรือว่าใช้ในเรื่องของข้อมูลออนไลน์ต่างๆได้มันจะสะดวกกว่าด้วยซ้ำเพราะเราจะรู้เลยว่าเราจะไปได้เมื่อไหร่ยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่กรมเตรียมรองรับไว้ในการอบรมผ่านทางระบบนะคะ e-learning นะคะเว็บไซต์
ค่ะ
e-learning.dlt.th ของกรมเนี่ย
ค่ะ
จริงๆเราเตรียมไว้เป็นเพื่อเป็นนวัตกรรมในการที่ เขาเรียกว่า
อืม
ช่วยลดระยะเวลาหรืออะไรไม่ให้ประชาชนต้องมาเสียเวลานั่งอบรมกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ1
ค่ะ
ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วแต่กระบวนงานเนี่ยอันนี้กรมได้คิดเตรียมการไว้อยู่แล้วพอดีประจวบกับในจังหวะของสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็เอารีบ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ปั้นงานออกมาใช้ให้ได้ทันรองรับว่าผู้คนจะได้ไม่ต้องมานั่งอบรมกันแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครอบรมผ่านระบบมาแล้วก็มาถึงก็ถ่ายรูป
อืม ค่ะ
ไปกับขี่กันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะอาจะได้ทราบได้ย้ำเป็นข้อมูลกันคือในช่วงเวลานี้นะคะก็คือ5
ค่ะ
ทุกจังหวัดทุกจังหวัดหรือว่ามีจังหวัดไหนที่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการมีไหมคะหรือว่าจริงๆก็คือทุกจังหวัดทั่วประเทศนี่เปิดให้บริการทั้งหมดแล้ว
ทั้งหมดก็คือต้องเปิดไปพร้อมกันในวันที่ 8 นี้นะคะ
เปิดพร้อมกัน อ๋อค่ะ
และทุกจังหวัดก็ในเบื้องต้นก็จะต้องดำเนินการ รับกับคนที่จองคิวกับเราไว้เดิมให้เรียบร้อยก่อนนะคะคือแต่ละคนเนี่ยก็จะทราบว่าคิวของตัวเองเนี่ยแน่นไหมไม่แน่นไหมคือ
อืม ค่ะ
ในตั้งแต่วันที่8เป็นต้นไปก็บริหารจัดการประชาชนที่จองคิวมาแล้วให้เรียบร้อยภายในช่วงเวลาเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็แต่ถ้าอย่างที่เรียนให้ทราบบางสาขาซึ่งแบบ ไม่ค่อยมีคนจะเข้าไปจองคิวแบบนี้เจ้าหน้าที่ทางเราก็จะเปิดบริการเป็นปกติค่ะ
ค่ะ
walk in เข้าไปหรืออะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ โอ้มีด้วยเหรอคะสาขาที่ไม่ค่อยจะมีคนไปใช้บริการแต่คนไปใช้บริการกันเยอะทุกสาขาทุกแห่ง
เพียงแค่ ไม่หมายถึงว่าต่างจังหวัด
ค่ะ ต่างจังหวัดใช่ไหมอา
เราจะมีสาขาที่อยู่ในอำเภอห่างไกลแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้ใช้บริการทางระบบค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าไม่ได้สามารถเข้าไปใน
อื
สมาร์ทคิวหรือไม่เข้าเว็บไซต์ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาว่าทางสาขาผมไม่มีคิวเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคิวในระบบค่ะ
อ๋อ ในระบบอืมค่ะ
ค่ะเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็เปิดดำเนินการตามปกติ
ค่ะ
แค่เน้นย้ำว่าตั้งแต่วันที่8จนถึงวันที่21มิถุนายนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ขอให้เป็นกระบวนงานที่ยังไม่มีการอบรมก่อนเท่านั้นก็คือ
ค่ะ อืม
เรายังไม่เปิดห้องอบรมให้เข้าไปนั่งอบรมหรืออะไรกันนะคะแต่ตั้งแต่
ค่ะ
22 เนี้ยการใช้ห้องอบรมก็จะเริ่มขึ้นแต่จะเป็นการ เขาเรียกว่าสำหรับคนที่ยังคิวค้างไว้ก่อนหน้านั้น
ค่ะ
ในกรณีที่เดิมก่อนที่จะปิดโควิดเนี่ยเรามีประชาชนมาจองคิวในการที่จะทำใบขับขี่ใหม่ไว้ก็เป็นจำนวนพอสมควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะดูแลประชาชนกลุ่มนี้ให้ เรียบร้อยก่อนเพื่อไม่ให้ทุกคน
อื ม
ถ้าเปิดทีเดียวทุกกระบวนงานก็จะรู้สึกจะชุลมุนไปหน่อยก็ขอทยอย
ก็ต้องค่อยๆทยอยค่ะ
ค่ะให้บริการไปค่ะ
ค่ะเอ๊ะบอกว่ามีมาตรการเยียวยาให้กับคนที่ใบอนุญาตขับรถสิ้นอายุในช่วงของกรมการขนส่งให้บริการด้วย
ค่ะ
ค่ะ
มาตรการเยียวยาก็คือ ใบขับขี่ท่านใดก็ตามนะคะที่หมดอายุ
ค่ะ หมดอายุค่ะ
นะคะ ตั้งแต่30มีนาคมเป็นต้นไป
อื มค่ะ
มัน คือหมดอายุตั้งแต่วันที่30มีนาเป็นต้นมาเนี่ย
30 ค่ะ
คุณไม่ต้องคือเดิมเนี่ยถ้าขาดต่อ1ปีเกิน1ปีต้องสอบข้อเขียน
ค่ะ
ขาดต่อเกิน3ปีต้องสอบขับรถ
ค่ะ
มาตรการเยียวยาเรื่องนี้ของเราก็คือ ใบขับขี่ที่ขาดต่อตั้งแต่30มีนาถึง 30กันยา63เนี่ยคุณไม่ต้องสอบอะไรเลย
อืม ค่ะ ไม่ต้องสอบเลยยกเว้นการทดสอบข้อเขียน
ยกเว้นหมดเลยค่ะยกเว้นหมดเลยค่ะแต่ตั้งแต่ขาดอายุก่อน
โอ้โฮค่ะ อืม ก่อนนะคะ
30 มีนาก่อนหน้านั้นก็ถือว่าจะต้องดำเนินการตามปกติเพราะถือว่าคุณต้องรู้ตัวแล้วว่าหมดก่อนที่เราจะปิดโควิด
ค่ะ อ๋อ <chuckles> อ๋อค่ะ
นะคะ คือ
ย้ำว่าเฉพาะแค่ในช่วงของโควิดเท่านั้น
เรื่อง ค่ะ30มีนาแต่ว่ามาตรการเยียวยาเนี่ยเราก็จะต้อง
30 มีนาคมค่ะ ค่ะ
ปล่อยระยะเวลาให้เนิ่นให้ยาวจากนี้ไปอีกหน่อยนึงเพราะว่าเพื่อที่จะได้เคลียร์ให้เรียบร้อยด้วยจำนวนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เรียนว่าเยียวยาอีกอย่างหนึ่งคือบางท่านเนี่ยอาจจะ เตรียมตัวที่จะมาหาเราแล้วก็ไปขอใบรับรองแพทย์
ค่ะ
หรือเอกสารต่างๆอย่างเช่น
ค่ะ
ใบแจ้งประวัติอาชญากรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยซึ่ง
อืม ค่ะ
ใบรับรองแพทย์มีอายุ30วันนะคะจริงๆในการที่จะให้นำมาใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
มาตรการเยียวยาของเราก็คือ หมดอายุ
อื
ได้หรือหมดยังไงก็ตามเนี่ยถึง 30กันยานำมาใช้ได้หมดเลยค่ะ
ม ค่ะ อ๋อย้ำเหมือนกันว่าตั้งแต่วันที่30มีนาคมใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องเป็นในช่วงที่เรางดให้บริการนะคะถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไม่อยู่ในเขตของการได้รับมาตรการนี้
ตั้งแต่ ใช่ค่ะ 30 มีนาค่ะ ค่ะคุณต้องถือว่าคุณขาดก่อน30 เนี่ยคุณมาดำเนินการได้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะอืม
มาดำเนินการได้อยู่แล้วก็เลยแต่ใบรับรองแพทย์หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ถึงจะหมดอายุไปก็ยังสามารถนำมาใช้ได้อยู่สำหรับผู้ที่ ใบอนุญาตขาดสิ้นอายุตั้งแต่30มีนาเป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม <chuckles> นี่ถือว่าเป็นการเยียวยานี่ถือว่าได้สิทธิ์นะนุใช้คำว่าได้สิทธิ์ในช่วงโควิด-19
ได้สิทธิ์เยอะเลยได้สิทธิ์ค่ะค่ะแต่ก็เป็นการ
<chuckles> ค่ะได้สิทธิ์เยอะจริงๆค่ะนะคะ
โดย New Normal เนี่ยมันก็เป็นการเริ่มที่กรมจะต้องปรับกระบวนงานหรืออะไรต่างๆโดยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยคิดว่าโดยจำนวนที่เคยเดิมที่รับไว้ในจำนวนวันหนึ่งเราอาจจะรับใหม่ทำใหม่ไปถึง 120 150 ต่อสำนักงาน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่าต้องเรียนว่าต้องขออนุญาตจริงๆว่า
อืม
จำกัดจำนวนเนี่ยตามที่นั่งหรือตามมาตรการระยะห่างทางสังคมที่เราจัดการได้ในพื้นที่ที่เรามีจำกัดนะคะ
ค่ะ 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 อืมค่ะก็คือย้ำเลยว่าเปิดบริการตั้งแต่วันที่8มิถุนายนแต่เฉพาะผู้ที่ต้องมีการจองคิวล่วงหน้าไว้ก่อนหน้านี้เท่านั้น
แต่ว่า ใช่ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ นะคะส่วนใครที่จองคิวไว้แล้วเนี่ยกรุณาเข้าไป
ค่ะ
รีเช็คกันอีกรอบนึงว่าตัวเองจะว่างเมื่อไหร่อะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าคนที่จะรีคิวเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าต้องมาทำก่อน30มิถุนายนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือจะจองคิวเนิ่นไปกว่านั้นก็ได้ค่ะคือแบบว่าแล้วแต่สะดวกค่ะเพียงแต่ว่าเราจะได้ทราบว่าเราต้องบริหารจัดการในแต่ละวันเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ค่ะก็ขออนุญาตแบบว่า
อืมค่ะ อ๋อ ยังไงอืม ค่ะโอ้
ค่อยๆดูแลประชาชนที่ยังมีความจำเป็นที่คือติดต่อเข้ามาก่อนแล้วนะคะบางคนอาจจะไปขับขี่หายบางคนอาจจะต้องการ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนว่าการติดต่อกรมขนส่งจริงๆโดยกระบวนการใหม่ที่ปกติที่ว่าปกติก็เริ่มตั้งแต่1กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้คือถ้าคนที่ไม่เคยทำธุรกรรมไม่ได้มีการจองอะไรมาก่อนล่วงหน้านี้เริ่มตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม
ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะอาก็
สำหรับผู้ที่ไปเรียนจากโรงเรียนสอนขับรถแล้วก็เรียนจบหมดและสอบเสร็จทุกอย่างและวิธีการขั้นตอนคือต้องมาออกใบขับขี่จากกรมเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็สามารถมาดำเนินการได้ค่ะ
ค่ะ นะคะอาจะได้สบายใจเพราะบางคนบอกว่ารอมานาน
ค่ะ
<chuckles> แต่จริงๆแบบรูปแบบวิถีใหม่นี้จริงๆไม่ยากนะคะง่ายมากสะดวกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะว่ามีระบบการของผ่านออนไลน์ให้ได้ใช้บริการกันสะดวก
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
จะว่างๆอยู่ที่บ้านก็รู้ว่าใบขับขี่จะขาดต่อแล้วก็อบรมจบไว้ก่อน
ค่ะ จดไว้ก่อนบุ๊กไว้ก่อน
เข้าไปในระบบไปอบรม
ค่ะ
ค่ะไม่ต้องมาต้องแบบต้องลางานมานั่งอบรมที่ขนส่งแบบ
อื ม ค่ะ
ครึ่งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
อบรมในเวลาไหนก็ได้เก็บไว้แล้วก็ใช้เวลาแป๊บนึงแต่ว่าต้องจองคิวในระบบคิวมาก่อนนะคะสำหรับสำนักงานที่คิดว่าเรามีการรองรับจำนวนได้จำกัดจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม ก็คือมาตรการเนี่ยก็คือในการที่จะดูในการที่จะคุมอะไรต่างๆก็ไม่ได้แตกต่างกับในการที่เราเข้าไปทำที่กรมการขนส่งทางบก
ค่ะ
นะคะเพียงแต่สะดวกกว่าเท่านั้นนะคะ
สะดวกกว่าค่ะ
สะดวกกว่าเริ่มประหยัดเวลาด้วยแต่ว่าวันนี้เริ่ม
ประหยัดเวลาค่ะค่ะ
recheck ก็คือในช่วงเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปเดี๋ยวเขาจะเปิดระบบตอนนี้ยังเข้าไปยังไม่ได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวระบบก็อาจจะเริ่มทยอยแจ้งกับ
<chuckles> ค่ะ
ประชาชนที่ได้จองคิวเข้ามาแล้วนะคะ
อ๋ออันนี้แจ้งยังไงผ่านทาง SMS เหรอคะหรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันอะไรยังไงอะคะท่านรองอธิบดีคะ
ในขั้นตอน ก็ไม่ทราบว่าแต่ละท่านเนี่ยเข้ามาติดต่อในช่องทางไหนนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ค่ะก็เลยคิดว่า ระบบ
จะไปตามที่ให้เอาไว้ใช่ไหมคะที่แจ้งไว้ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ที่จะสู้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอเรียนประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
กรณีที่มีปัญหาขัดข้องเกี่ยวกับการใช้งานระบบจองคิวล่วงหน้านะคะให้ติดต่อมากับ
ค่ะ
ระบบสารสนเทศของกรมที่โทรศัพท์หมายเลข 02 นะคะ
ค่ะ
2718888 นะคะ
ค่ะ
ต่อ 9304 นะคะ
9304นะคะค่ะ
ค่ะหรือนะคะ 066 นะคะ
ค่ะ
052
ค่ะ
9191 นะคะ
9191นะคะค่ะ
หรือนะคะจะเข้าไปที่ LINE ID นะคะ
ค่ะ
@DLTSmartQ ค่ะ
ค่ะอันนี้เข้าไปทาง LINE นี่น่าจะง่ายกว่าเร็วกว่า
ค่ะ LINE ID ค่ะประสานติดต่อเจ้าหน้าที่สำหรับผู้ที่
ค่ะ
เรียนไปในเบื้องต้นว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่า 20% เนี่ยช่องทางที่ประชาชนเข้ามาจองเนี่ยจะเป็นช่องทางที่แจ้งกลับไม่ได้
อืม ค่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้ติดต่อตามที่หมายเลขหรือ ID ที่แจ้งไปนะคะหรือว่าเป็น
ค่ะ ในเวลาทำการหรือว่าตลอด24ชั่วโมงเลยคะ
อันนี้เจ้าหน้าที่ที่รับได้24 ชั่วโมงในเบอร์เพราะว่าเป็นไลน์แล้วก็เป็นเบอร์มือถือของเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมระบบนี้อยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะช่วยแนะนำหรืออะไรได้นะคะ
อ๋อค่ะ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 ขอบพระคุณมากเลยนะคะท่านอธิบดีค่ะ
ค่ะก็ฝากเบอร์ไว้เผื่อว่าประชาชน มีปัญหาสงสัยทางจส.100จะได้เรียนแจ้งให้กับประชาชนให้กับกรมด้วยขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ได้ค่ะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านรองขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะนะคะนี่ก็เป็นในเรื่องของรูปแบบใหม่ทุกอย่างคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่คำว่าวิถีใหม่นะคะ New Normal เลยค่ะแม้แต่ในเรื่องของทางด้านของกรมการขนส่งทางบกนะคะของการให้บริการต่ออายุทำใบขับขี่นะคะหลังจากที่หยุดยาวในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะ